อี พี ที่ หก ครับในเกมวันนี้ก็มีอะไรให้สุ่มครับถ้าหากว่าผมสุ่มได้หนึ่งเพชรก็อาจจะใช้เพชรที่มีอยู่ห้าเพชรนะครับในการซื้อของได้แต่ว่าก็เกือบจะได้หนึ่งเพชรนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ใช้บัตรฟรีกดสุ่มปืนไปและได้เป็น skin เอ ดับเบิลยู ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะเข้าเกมไปเล่นกันวันนี้ผมมีไอเทมสำหรับชาวเกมเมอร์มาแนะนำนั่นก็คือ Game On ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงชงดื่มกลิ่นองุ่นและนี่เป็นกล่อง buff box ที่ผมได้มาจากทางผลิตภัณฑ์ Game On นะครับได้เป็นแก้ว shake และผลิตภัณฑ์ Game On อีกสี่ซองไอเทมนี้เลยครับจะช่วยผมเติมความสดชื่นได้ง่ายๆเพราะอย่างผมได้ทำงานหนักต้อง stream เกมและตัดคลิปทีละหลายชั่วโมงก็มักจะเกิดความเหนื่อยล้าซึ่งเจ้า Game On ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วย buff ให้ผมได้เยอะเลยครับและต่อจากคลิปก่อนตานี้เป็นตาที่ห้าสิบเอ็ดครับเราอยู่ในแผนที่แดนชำระบาปและผมได้โดดลงมาตรงบ้านบนเขาหลังเล็กๆครับจากนั้นก็ทำการฟาร์มพอฟาร์มเสร็จก็เล็งดูข้างล่างเจอเข้ากับคนที่กำลังฟาร์มอยู่ครับเลยทำการยิงไปประมาณสามนัด damage นั้นรวมๆแล้วได้สองร้อยเอ็ดครับแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ตายเพราะว่าไอเทมใหม่อย่างที่เสริม เอช พี นะครับเพราะว่าไอเทมนี้บวกเลือดเป็นสองร้อยยี่สิบจากนั้นผมก็ได้วิ่งมาฟาร์มตรงบริเวณรถบ้านใกล้ๆครับแต่ก็เจอเขากับเจ้าถิ่นที่กำลังฟาร์มอยู่แล้วและดูเหมือนว่าเขาน่าจะเห็นผมด้วยนะครับผมได้นั่งรอและเดินสวนเขาออกไปแต่ในจังหวะนั้นเขาก็หันมายิงผมครับทำให้ผมต้องแปลงร่างเพราะคิดว่าเขาจะตามมาแต่การแปลงร่างของผมนั้นก็ไร้ผลผมจึงโยนระเบิดดักไว้แล้ววิ่งหาที่หลบไปอีกบ้านหลังนึงครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วครับในตาแรกของวันนี้แต้มจึงลบไปสิบหกครับและได้อันดับที่สามสิบหกตัดมาในตาที่ห้าสิบสองครับตอนนี้ผมนั่งรออัพวงอยู่และเมื่อวงบีบเสร็จผมก็ทำการอัพวงครับจากนั้นผมก็ได้วางแผนที่จะเข้าวงต่อไปหลังจากนั้นก็วิ่งเข้าวงโดยที่ผมต้องผ่านทุ่งหญ้าโล่งๆไปครับซึ่งในระหว่างนั้นที่ผมกำลังวิ่งไปใกล้ๆกับบริเวณบ้านฟาร์มก็มีคนโดดลงมาจากบ้านครับซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเข้าวงเหมือนกันผมยังใช้โอกาสนี้ยิงแต่ก็ยิงว่าวทุกนัดเลยครับทำให้ผมนั้นเสียดายอยู่เหมือนกันแต่โชคดีที่เขานั้นยังไม่รู้ตำแหน่งของผมนะครับเพราะว่าผมนั้นใส่เก็บเสียงเลยทำให้เขานั้นไม่รู้ว่ายิงมาจากไหนและไม่สามารถตอบโต้ผมได้ครับหลังจากนั้นผมก็ได้เข้าวงได้สำเร็จในระหว่างที่กำลังหาตำแหน่งที่จะอยู่ก็มีคนกำลังจะกระโดดขึ้นหินผมเลยใช้จังหวะนี้ยิงและเขานั้นก็ลงจากหินไม่ทันทำให้ผมนั้นจัดการไปได้นะครับผมจึงได้ขึ้นมาอยู่บนหินแทนและพบว่าบริเวณข้างหน้านั้นมีคนอยู่นะครับผมเลยรอที่จะให้เข้าไปก่อนผมถึงจะสามารถเข้าวงต่อไปได้นะครับในขณะที่วงกำลังบีบเขาก็ได้วิ่งออกจากบ้านแล้วกำลังจะเข้าวงผมได้ทำการยิงแต่โดนกระทะนะครับและเขานั้นก็หนีไปได้ทำให้ผมต้องเบี่ยงมาอีกทางเพื่อที่เขานั้นจะไม่สามารถดักวงผมได้และข้างหน้าของผมนั่นเองก็มีคนกำลังวิ่งขึ้นเขาผมจึงใช้จังหวะนี้ยิงแต่เขานั้นก็ตั้งไอวอลได้ทันแต่ว่าเขานั้นก็ไม่รู้ว่าใครยิงนะครับมันเลยทำให้เขาเปิดช่องว่างให้กับผมผมนั้นวิ่งใกล้ที่ถึงวงแล้วแต่ว่าเลือดนั้นมันก็ไม่พอจริงๆครับผมต้องปั๊มยาก่อนและหลังจากที่วงบีบเสร็จมันก็แรงขึ้นอีกทำให้ผมนั้นไม่สามารถที่จะเข้าวงต่อไปได้สำเร็จและน่าเสียดายครับอยู่หน้าวงเองแต้มแรงบวกหกสิบเอ็ดและได้อันดับที่เจ็ดครับไปเร็วๆกับตาที่ห้าสิบสามครับรอบนี้เราได้เล่นในด่านเกาะสวรรค์นะครับและผมได้ลงมาบริเวณเขตมิมาสกิซึ่งหลังจากที่เก็บปืนแล้ววิ่งเข้าไปในโกดังจากนั้นผมก็ฟาร์มของเสร็จพอที่จะมีปืนชาร์จเป็นอูซี่ครับผมเลยนั่งรอเพราะมีคนอยู่บริเวณด้านหน้าและวางแผนว่าถ้าหากเขาวิ่งมาบริเวณใกล้ๆแล้วครับจะจัดการยิงเขานะครับและมันก็เป็นไปตามแผนแต่ว่าเขานั้นก็เปิดโคโน่จากนั้นก็ตั้งไอ้วอลดันเข้ามา และผมนั้นรู้แล้วว่าเขาเจ็บครับเลยทำการวิ่งไปยิงแต่ลืมไปว่าตอนนี้ไม่ได้ถือปืนไว้และแถมเลือดของเขานั้นก็แทบจะไม่ลดทำให้ผมนั้นโคตรเซ็งแต้มลบยี่สิบห้าแต้มครับได้อันดับที่สี่สิบสองและในตาที่ห้าสิบสี่ผมได้โดดร่มลงมาที่บริเวณด้านล่างพีคและมันก็มีคนเข้าบ้านได้ก่อนผมครับผมเลยเลือกที่จะลงมาบริเวณเต็นท์และเป้าหมายก็คือกล่องด้านหน้าแต่ในระหว่างที่กำลังจะวิ่งถึงครับมันก็มีคนอยู่ข้างหน้าของผมซะงั้นแต่โชคดีที่เขาไม่ได้เห็นผมทันทีและทำให้ผมนั้นเปิดกล่องได้ทันจากนั้นก็รีบยิงจัดการเข้าไปได้ครับและหลังจากนั้นผมมั่นใจได้เลยว่าตรงนี้จะไม่ปลอดภัยผมได้รีบโหนสลิงหนีให้ไวเลยครับตอนแรกนั้นผมคิดว่าจะมาฟาร์มลงสีครับแต่ว่าในลงสีนั้นก็มีคนบวกกันอยู่ผมเลยมองว่ามันอันตรายเกินไปเลยตัดสินใจไปฟาร์มที่อื่นดีกว่าครับผมได้เปลี่ยนมาฟาร์มที่เคปทาวน์และเหมือนจะฟาร์มฟาร์มไปด้วยแคมป์แคมป์ไปด้วยครับเพราะว่าผมนั้นใช้เวลาฟาร์มตรงนี้นานมากๆเรียกได้ว่าเมืองทั้งเมืองนั้นผมฟาร์มคนเดียวเลยครับหลังจากนั้นผมก็มาแลกปืนแลก ice wall แต่ก็ยังฟาร์มต่ออยู่นะครับเหมือนจะฟาร์มฟาร์มฆ่าเวลาไปให้ตัวผมนั้นเหมือนได้แคมป์ไปด้วยครับและผมก็ได้อ้อมซ้ายเข้าวงขึ้นมาบริเวณเขาใกล้ๆกับคนตัวตัวครับแต่พอถึงตีนเขาแล้วนั้นก็มีคนทักทายผมเข้าให้ดูเหมือนว่าจะมีคนมายึดเขาก่อนแล้วครับและแถมในระหว่างที่ผมปั๊มยาเขาก็พยายามดันเข้ามาและก็วางกับระเบิดไปตรง ice wall และก็ถอยกลับไปสงสัยคิดว่าผมจะไม่ได้ยินเสียงกับระเบิดแหละครับและเขาคงคิดว่าผมต้องพึ่ง ice wall เขาแน่ๆแต่ว่าผมนั้นเลือกที่จะใช้ ice wall ตัวเองและดันขึ้นไปครับและผมก็วิ่งเข้าระยะประชิดเขาก็พยายามจะตอบโต้ผมนะครับแต่ว่าเขานั้นก็ยิงไม่โดนและหลังจาก reload เสร็จผมก็จัดการเขาไปได้ครับและตอนนี้วงก็เริ่มแคบลงจนวงนั้นมันหยุดอยู่ที่พีคและผมก็ต้องอ้อมซ้ายขึ้นไปครับเพราะมันคือเนินเขามันจึงปลอดภัยกว่าผมได้พยายามที่จะเข้าวงจนเกือบจะถึงแล้วนะครับแต่ว่าก็มีคนนั้นวิ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของผมผมเลยหาจังหวะดีๆยิงเขานะครับแต่มันก็เป็นแค่การตัดเลือดแล้วเขาก็ตั้ง ice wall ได้ทันจากนั้นผมก็ถือโอกาสตั้ง ice wall เข้าวงเลยครับและพอหลังจากนั้นเขาก็โยนระเบิดใส่ผมรัวๆโยนแบบไม่พักเลยนะครับแถมด้านซ้ายยังมีคนอีกด้วยทำให้ผมนั้นหาจังหวะที่เขากำลังโยนระเบิดมาใช้โอกาสนั้นยิงครับและเขานั้นตอบโต้ผมไม่ได้เลยเพราะว่าเขานั้นกำลังง้างระเบิดอยู่นั่นเองและหลังจากนั้นก็ถึงวงสุดท้ายครับและก็มีศัตรูเลยอีกสองคนผมนั้นโดนกดนะครับทั้งโยนระเบิดใส่และไม่มีโอกาสให้ผมได้ปั๊มยาเลยครับหมด ice wall ไปตั้งเยอะด้วยตอนนี้ที่ผมคิดได้ก็คือโยนระเบิดสวนไปครับและก็หาจังหวะปั๊มยาแต่วงนั้นก็บีบมาแล้วทำให้ผมนั้นต้องวิ่งเข้าไปในควันแล้วก็จะปั๊มยาอีกครั้งแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีครับแล้วก็ปล่อยให้เขาบวกกันไปครับส่วนผมเนี่ยจะต้องปั๊มยาจริงๆครับแต่พอปั๊มได้หนึ่งกล่องเท่านั้นแหละครับวงที่บีบมาก็ถึงตัวผมเหมือนผมแทบไม่ได้ปั๊มยาเลยและเลือดผมตอนนี้ก็มีแค่ประมาณสามสิบและผมจะต้องบวกกับคนสุดท้ายและแน่นอนว่าผมนั้นก็โดนวงจนได้และยิ่งทำให้เลือดผมนั้นน้อยลงไปอีกจนทำให้ผมนั้นแทบไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาเลยครับได้ที่สองนะครับแรงเลยบวกมาห้าสิบสามอีกนิดเดียวครับถ้าปั๊มยาได้ไวกว่านี้น่าจะดีและแน่นอนครับผมต้องการที่จะปั๊มยาไวขึ้นผมเลยมาเปลี่ยน skill ใช้เป็น skill ของมิเกลจอมกินแหลกและก็อัปเกรดให้กลายเป็นเลเวลสองครับตอนนี้จะใช้ยาหรือว่ากินเห็ดเร็วเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับและผมนั้นก็เปลี่ยนมาใช้แผนที่เสบียงเพราะผมนั้นเลือกที่ลงไม่เป็นเลยครับให้แผนที่เสบียงนั้นสุ่มให้ผมลงดีกว่าส่วนในตาที่ห้าสิบห้าผมก็ได้โดดร่มลงมาบริเวณคนตัวตัวครับและแผนที่เสบียงผมนั้นก็ไกลมากๆต้องข้ามทะเลไปอีกฝั่งใกล้ๆกับสวนยางามิครับผมจึงลงที่ตรงนี้ก่อนและฟาร์ม และหลังจากที่ฟาร์มเสร็จ ผมก็ได้รีบขี่รถลงน้ำไป เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่ง และเก็บแผนที่เสบียงนั่นเองครับความหวังของผมนั้นอยู่กับแผนที่เสบียง เพราะผมนั้นก็ไม่ได้ฟาร์มได้ของดีอะไรมาเยอะเลยครับ โชคดีที่ในแผนที่เสบียงนั้นมี เอ ดับเบิลยู กระเป๋าสามเกาะสามครับ จากนั้นผมก็วิ่งไปฟาร์มที่สวนยางอามิ ฟาร์มอยู่สักพักในระหว่างที่กินเห็ดครับ ก็มีคนยิงมาจากด้านซ้าย เลยทำให้ผมนั้นตั้ง ice wall กันไว้ก่อน แล้ววิ่งมาหลบที่หินครับ จากนั้นผมก็ยิงสวนไปด้วย เอ ดับเบิลยู แถมโดนเต็มๆด้วยทำให้ผมนั้นรีบวิ่งเข้าชาร์จโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็พยายามวิ่งหนีผม ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะปั๊มยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้แปลงร่างเป็นลิงแล้วเดินไปหาเขา แต่ว่าเขานั้นก็ยุติการแปลงร่างของผมได้ครับ และผมกับเขาก็ได้ปะทะกัน ซึ่งผมนั้นก็ยิงเขาเจ็บมากๆ แต่ก็น่าสงสัยทำไมผมพลาดครับ และเป็นช็อตที่ fail มากๆด้วย เลือดเขาเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครับ ช็อตนี้ถึงกับเครียด ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรอดครับ แต่แรงก็ไม่ได้ลบเยอะ ลบแค่เจ็ดนะครับ และก็ได้ที่ ยี่สิบห้า ผมมีอะไรจะอยากพูดตั้งนานแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ คือ จี เอ็ม เขาปรับใหม่ครับ ให้สำหรับสายฟรีที่เคยวิ่งหาเก็บเพชร วิ่งเก็บจากของแจกนี่ครับ คือผมก็ได้ลองตั้งเอง แล้วก็ลองเก็บเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เพชร ผมจึงรอให้คนมาเก็บหมดก่อนครับ แล้วผมก็เข้าไปกดที่รายละเอียด แต่ก็ไม่มีใครได้เพชรสักคนเดียว ผมเลยไปเช็คอีกอัน แน่นอนครับ เช่นกัน ไม่มีสักคนเลยครับ เป็นอะไรที่น่าเห็นใจครับสำหรับสายฟรีอยู่ยากมากๆ เก็บเพชรฟรีเองก็ไม่ได้ skin ปืนก็ไม่มี ชุดดีๆก็ไม่มีใส่ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเกมนี้สายฟรีไม่มีที่ยืนเลยครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้คือการแก้ปัญหาของเขานะครับ เพราะว่าในโหมดธรรมดานี่แทบจะไม่มีใครเล่น พอเข้าไปเก็บเพชรกันแล้วก็กดออกครับ มันเลยอาจจะทำให้เกมนั้นเสียสมดุลได้ ซึ่งนี่เป็นแง่มุมของผู้พัฒนานะครับ เอาละครับ กลับเข้าเรื่องกันต่อในตาที่ ห้าสิบหก ผมนั้นพยายามที่จะแคมป์ครับ เพราะว่าผมนั้นไม่อยากที่จะตายได้หลายรอบแล้ว แต่สุดท้ายผมนั้นก็ยัง fail อยู่ดี เพราะว่าโดดพลาดครับ ตกลงไปข้างล่าง เรียกได้ว่าอยากแคมป์แต่ไม่ได้แคมป์ครับ แต่ผมนั้นก็เลือกที่จะฟาร์มที่ peak และก็ตัดสินใจว่าจะแคมป์อยู่ดีครับ โดยที่จะแคมป์บ้านแทนนั่นเอง แต่ว่าบ้านฟาร์มตอนนี้ก็ไม่น่าปลอดภัยเท่าไหร่ครับ ผมได้แปลงร่างขึ้นมา หวังจะจัดการคนที่เฝ้าบ้านอยู่ แต่ว่าเขานั้นก็แปลงร่างเป็นพุ่มไม้เช่นกันครับ ผมจึงรัวเวกเตอร์เข้าไปแบบที่เขาไม่ทันตั้งตัว และทำให้ผมนั้นยึดบ้านได้ จากนั้นก็นอนแคมป์ยาวๆครับ ผมแคมป์ประมาณ สิบ นาที และคนก็เหลือจาก สามสิบห้า เป็น สิบสาม คนนะครับตอนนี้ เลยทำให้ผมนั้นรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย จากนั้นก็วิ่งลงบ้านฟาร์มครับ เพื่อที่จะเข้าวง เพราะว่าผมแคมป์รอไปพร้อมวงเลยครับ แต่ก่อนที่ผมจะออกจากบ้านไปนั้น ผมก็ได้เจอคนที่บริเวณตู้แรก แต่ว่าผมนั้นไม่มีปืนระยะไกลนะครับ เลยพุ่งเข้าไปหาเขาพร้อมกับปืนสุดโกงเวกเตอร์คู่ครับ แต่ว่าเขานั้นก็รีบวิ่งหนีผมไป ในระหว่างนั้นเราก็อยู่นอกวงกันทั้งคู่ครับ เขาพยายามที่ทิ้งระยะห่างและตั้งหลักสู้กับผมครับ เขาได้กระโดดยิงมาทางขวา แต่พอผมโดดไปทางซ้ายเขาก็ตั้ง ice wall กันไว้แล้วครับ แต่ผมนั้นก็มีไม้ตายแปลงร่าง แต่เขาก็ยังตั้ง ice wall ได้ทันอยู่ดี ทำให้ผมนั้นไม่มีจังหวะปั๊มยาเลยครับ ตรงนี้เรียกว่าเขาแข็งจริงๆเอาไม่ลงเลย และแต้มก็บวก ยี่สิบสอง ครับ ได้อันดับที่ สิบสอง และก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อนั้น ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันตึงๆสมองไม่แล่นผมต้องพักสักครู่ครับ เติมพลังและ buff ตัวเองด้วยไอเทม Game On แค่เพียงฉีกชงดื่ม กินองุ่นทานง่ายมากๆครับ และผลิตภัณฑ์จะมีส่วนผสมของวิตามิน A บี หก บี สิบสอง L-Theanine L-Tyrosine Blueberry Extract สูตรปราศจากน้ำตาลไขมัน และคอเลสเตอรอล เติมพลังด้วยไอเทม Game On เสร็จ เราก็ไปลุยกันต่อได้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แดนชำระบาปบริเวณบาซิเลียนะครับ ผมนั้นได้ฟาร์มขับรถไปขับรถมาจนคนเหลือ สิบแปด คน และผมก็ขับรถมาเจอเข้ากับคน แต่ว่ารถของผมนั้นก็ไม่สามารถผ่านซอกไปได้ครับเลยทำให้ผมนั้นวิ่งอ้อมมาอีกฝั่งเพื่อที่จะจัดการเขาให้ได้ครับ ผมได้ยิงในระหว่างที่เขาวิ่งหนีครับ จนเขานั้นเปิดโคโน่ได้ทัน แต่ก็เรียกได้ว่าเกือบที่จะไม่รอดแล้วครับ และดูเหมือนว่าเขานั้นจะไปบวกกับอีกคน ผมเลยไม่กล้าที่จะเข้าไป เลยทำการแคมป์อยู่บนบ้านรอก่อนครับ นั่งรออยู่สักพักก็มีคนนั้นมาเก็บศพใกล้ๆบ้านของผม และดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่รู้ตัว ผมเลยได้ทำการกระโดดลงไป เพื่อหวังที่จะจัดการเขาครับ แต่เขานั้นก็รู้ตัวตั้งไอวอลวิ่งหนีไป และเขาก็สามารถรอดไปได้ครับ ในระหว่างนั้นผมก็วิ่งกลับขึ้นบ้านอีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยเพราะตอนนี้ก็มีคนมาเพิ่มแล้วครับ ผมจึงได้ยิงนัวๆกับเขา แต่แต่ละคนนั้นก็มีอะไรป้องกันเยอะแยะไปหมด ทั้งไอวอลทั้งโคโน่ยิงใครไม่ได้เลยครับพ่อหนุ่มหัวขาวนั้นเกือบที่ตายหลายรอบแล้ว แต่ว่าเขานั้นก็ยังรอดไปได้อยู่ดีครับ สรุปแล้วนั้นผมเสียกระสุนเปล่า และฆ่าใครไม่ได้เลย จนในที่สุดก็มีระเบิดปริศนาจะโยนขึ้นบ้านผมครับ ผมเลยวิ่งสวนลงไป และก็โดดไปหาต้นทางของระเบิด และเขานั้นก็พยายามหนีผมไปนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างนอกเขาเลยวิ่งกลับมา มันจึงเกิดช่วงชุลมุนขึ้นครับ ผมที่พยายามจัดการเขา และเขาที่พยายามหนีคนอื่นอยู่ จนชุลมุนอยู่สักพัก ผมก็สามารถจัดการเขาได้นะครับจากนั้นผมจึงได้หนีความวุ่นวาย ขี่รถออกจากเมืองนี้ครับ ไม่งั้นผมก็คงอาจจะเป็นรายต่อไปได้ จนผมนั้นขี่มาเจอคนที่กำลังวิ่งเข้าวง ผมจึงขี่เข้าไปใกล้เขาครับ และเขานั้นก็ทำการยิงรถของผม จนรถระเบิดไป และเขากับผมนั้นก็ได้ปะทะกัน และในจังหวะที่เขานั้นโยนแฟลชมาผมเลยวิ่งสวนไป แต่โชคร้ายครับ ผมไม่มีปืนชาร์จ เพราะว่าปืนชาร์จของผมนั้นกระสุนหมดไปแล้วครับ จึงทำได้แค่ใช้ เอ็ม สี่ ชาร์จไปก่อน เลยทำให้ช็อตนี้ผมพลาดมากๆ และสูญเสียความมั่นใจไปเยอะเลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้เช็คมาก่อนหน้านี้ ว่าผมนั้นกระสุนปืนหมดแล้ว แต่นั้นก็บวก สามสิบสี่ เลยนะครับ และผมนั้นก็ได้อันดับ เก้า และอยู่กันในตาที่ ห้าสิบแปด แล้วครับ ผมนั้นได้วิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆ จนคนเหลือ ยี่สิบสาม คน และก็หลีกเลี่ยงการปะทะซะส่วนใหญ่ครับในตานี้ จนผมนั้นได้มุ่งหน้ามาที่คนตัวตัวเพื่อที่มาฟาร์มต่อ และข้างหน้าของผมนั้นก็มี airdrop ผมจึงหวังว่าจะไปเก็บ airdrop แต่ก็มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้า และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ระวังหลังเลยนะครับ เลยทำให้ผมนั้นใช้จังหวะนี้ยิง และเขานั้นก็วิ่งไปหลบหลัง airdrop อีกฝั่ง ผมจึงได้วิ่งเข้าระยะประชิดเพราะรู้ว่าเขาใกล้จะตายเลยครับ หลังจากนั้นก็วิ่งไปดูอีกฝั่งที่เขาหลบ ผมมั่นใจว่ามีคนแน่ๆและกำลังขึ้นมาด้วยครับ เขานั้นพยายามที่ตั้ง ice wall แต่เกือบจะตั้งไม่ทัน และผมจึงใช้จังหวะนี้เหมือนกับคนเมื่อกี้ครับในการวิ่งเข้าไปชาร์จ เก็บของเคลียร์ของเสร็จ ผมก็รีบขี่รถเข้าวงครับ และก็มาแวะเก็บ airdrop และโชคดีที่ผมได้ไปเกาะสี่เอามาแทนที่เกาะสามของผมที่เกือบจะพังนะครับ ทิ้งรถแล้วผมก็ขึ้นมาที่สะพาน และผมนั้นก็ได้ยินเสียงรถใกล้ๆ ที่เหมือนกำลังจะมาแลกของที่ตู้กลางถนนครับ ผมนั้นยิงรถเขาซะพังเลยทำให้เขานั้นจำเป็นต้องลงจากรถ และเขานั้นก็เปิดโคโน่ยิงสวนผมมาครับทำให้ผมนั้นเจ็บหนัก เพราะว่าผมน่าจะโดนยิงด้วยสไนนะครับ ผมเลยปั๊มยาและนั่งอยู่เงียบสักพัก และผมนั้นก็วิ่งมาอีกฝั่ง เพื่อที่จะเก็บของที่บอลลูนทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ แต่ในระหว่างที่เก็บอยู่นั้น ก็เห็นคนนั้นวิ่งกำลังขึ้นเขาครับซึ่งผมนั้นก็ไม่รู้ว่าใช่เขาหรือเปล่าผมได้ยิงเจาะ ice wall เขาอยู่สักพักจนกระสุนของผมเลยแทบจะหมดครับแต่ว่าเขานั้นก็พยายามตั้ง ice wall กันผมเรื่อยๆหลังจากนั้นผมเลยคิดว่าผมควรที่อยู่นิ่งๆดีกว่าเหมือนผมจะเปลืองลูกกระสุนเปล่าๆครับแต่พอหลังที่ผมนั้นจะมาแอบหลังตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้ครับผมนั้นก็เผลอพลัดตกลงไปทำให้รอบนี้ fail อีกแล้วครับแต่ว่า rank นั้นก็บวกมาถึง สามสิบสาม และเลื่อนขั้นจาก Diamond หนึ่งเป็น Diamond สามเลยครับได้อันดับที่สิบนะครับแต่ของผมตอนนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้า นะครับและในตาที่ ห้าสิบเก้า ในตานี้ครับผมได้ฟาร์มอยู่ที่โรงไฟฟ้ามัสฟาร์มเสร็จก็รีบเข้าวงครับเพราะว่าฟาร์มอยู่ตรงนี้นานแล้วและคนตอนนี้ก็เหลือแค่สิบหกคนผมวิ่งมาจนถึงโรงงานครับแต่ก็เก็บของอะไรนิดๆหน่อยๆแถวนี้จากนั้นก็วิ่งต่อมาที่ป้อมตอนแรกผมจะขึ้นป้อมครับแต่ว่าผมเห็นรถก่อนผมเลยไปเก็บของข้างๆรถที่เหมือนจะมีศพและบอลลูนนั้นมาส่งของไว้ครับเรียกได้ว่าเก็บของแบบคุ้มสองต่อจากนั้นผมก็พยายามที่จะขับรถเข้าวงต่อไปครับโดยการหลีกเลี่ยง red zone ข้างหน้าและเบี่ยงมาทางด้านซ้ายรถมันขึ้นเขาแบบอืดมากๆครับขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาเล่าก็ยังอืดอยู่ดีครับจนผมจะต้องถอยมาตั้งหลักแล้วขึ้นทางใหม่ครับแต่ในระหว่างนั้นที่ผมถอยรถก็มีคนยิงรถผมพังครับและดูเหมือนว่าวิถีกระสุนนั้นจะมาจากทางด้านหลังทำให้จังหวะนี้ผมไม่ปั๊มยาเลยครับเพราะว่าเขานั้นอยู่นอกวงและเขานั้นเสียเปรียบผมแน่นอนแต่ผมคิดผิดพออยู่ดีๆใครยิงหลังผมไม่รู้ครับคนเหลือห้าคนแต่มากระจุกกันตรงนี้สี่คนครับบังเอิญจริงๆแต้มผมบวกยี่สิบสี่ครับได้อันดับที่หกตาสุดท้ายครับกับตาที่หกสิบผมได้สุ่มมากับเพื่อนที่มีชื่อว่า เอส เจ บี เอส ไอ เจ เจ เอส เอ็น และเขานั้นก็ยกเลิกการติดตามผมครับเพื่อที่จะโดดเองดูเหมือนว่าเขาจะไม่มั่นใจในการกระโดดของผมเลยนะครับแต่ถ้าเลือกที่สุ่มแล้วถ้าเราจะทำอย่างนี้ผมแนะนำให้บอกเพื่อนนะครับว่าเราต้องการที่จะโดดเองมากกว่าหรือว่าให้ผมนั้นเปลี่ยน leader ไปเป็นของเขาก็ได้ครับแต่นี่ผมนั้นจะต้องมาจับจังหวะโดดตามเขาแน่ๆและมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆครับไม่งั้นมันก็ไม่ได้ถ้าไม่ไปด้วยกันเขาได้เลือกพาผมมาลงที่บริเวณโรงเก็บเครื่องบินและผมนั้นก็ได้ฟาร์มห่างๆจากเขาอยู่ประมาณหนึ่งครับแต่ก็ไม่ได้ห่างมากห่างกันแค่ร้อยเมตรครับในระหว่างนั้นที่ผมเพิ่งลงมาฟาร์มบ้านไม่กี่หลังมันก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่มาใกล้ๆบริเวณที่ผมอยู่ครับจากนั้นเขาก็จอดและก็วิ่งมาเจอผมพอดีอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นจากนั้นผมก็โดนเปิดโคโน่ใส่แบบนี้นี่มันจะเหลืออะไรครับต้องบอกว่าตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นั้นโคโน่ยังสามารถยิงออกมาจากวงได้นะครับไม่ใช่ patch ปัจจุบันซึ่งผมนั้นก็หมดคำจะพูดเลยครับแน่นอนว่าความหวังมาตกอยู่ที่เพื่อนจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหรอกครับแต่ผมก็ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไงเพราะผมเพิ่งฟาร์มปืนไม่กี่กระบอกเองมันคงสู้อะไรไม่ได้กับโคโน่เลยครับเพื่อนเราต้องบอกว่า safe มากๆครับไม่ยอมที่จะไปชุบผมเลยหรือพยายามจะหาเหรียญครับเน้นไปที่การแคมป์ผมก็ต้องนั่งรอความหวังต่อไปครับหลังจากนั้นเพื่อนเราก็เปลี่ยนจากป้อมมาอยู่ที่สะพานนั่งย่อมๆมองๆอยู่สักพักและก่อนที่จะขึ้นไปบริเวณใกล้ๆกับมิมาสกินี่ครับเพื่อนเราก็ดูเหมือนจะลังเลที่จะขึ้นไปและไม่กล้าที่จะไปต่อเลยครับฟาร์มก็แทบจะไม่ฟาร์ม safe อย่างเดียวจนในที่สุดก็มีศัตรูนั้นโผล่มาถึงสองคนแล้วก็เห็นตัวเขาครับแน่นอนว่าเพื่อนเราแทบจะสู้ไม่ได้ครับแถมก็ยังมีด้านหลังยิงมาอีกด้วยผมนี่เรียกได้ว่าเล่นน้อยคอยนานเพื่อนไม่คิดจะชุบผมเลย และ rank ก็ลบ ยี่สิบเอ็ด ครับ ได้อันดับที่ ยี่สิบ และก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไปครับ ความรู้สึกของผมที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ Game On ผมรู้สึกว่าชื่นชอบ เพราะมันช่วยให้ผมนั้นสดชื่นขึ้นจริงๆ และช่วย buff ร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการทำงานหรือเล่นเกมได้ และผมขอเชิญชวนให้ทุกคนนั้น ไปร่วมสนุกกับกิจกรรมบน Facebook Fanpage ของ Game On เพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไป meeting และเจอกันกับผมในอีเวนท์ที่จัดขึ้นใน Discord โดยมีกติการ่วมสนุกดังนี้ แค่เพียงเรานั้นซื้อสินค้า Game On อย่างน้อย หนึ่ง ชิ้น และถ่ายรูปสินค้า Game On คู่กับหน้าจอวิดีโอของผมวิดีโอนี้ และโพสต์ภาพลงที่ใต้โพสต์กิจกรรมบน Facebook Fanpage Game On พร้อมเขียนบรรยายว่าทุกคนนั้นอยากถามอะไรกับผมนะครับ หากว่าได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมบน Discord จากนั้นกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ของผมออกไป บนหน้า Facebook ของตัวเองพร้อมตั้งค่าสาธารณะ และทางทีมงานนั้นก็จะคัดเลือกผู้ที่โพสต์ภาพ และเขียนบรรยายได้ถูกใจกรรมการมากที่สุด ห้าสิบ รางวัล ที่จะมาเข้าร่วม meeting ใน Discord นะครับ และผลิตภัณฑ์ Game On นั้นก็สามารถหาซื้อกันได้ง่ายๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือทางแฟนเพจ Game On และ Lazada Shopee ครับสำหรับคลิปนี้ต้องพอไว้แค่นี้ก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ